สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับผมต้อมๆ คอมเป็นไร วันนี้ครับคุณผู้ชมครับ เราเนี่ยไม่ได้อยู่ในเกม Off Tone นะเฮ้ย แต่ว่าเราเนี่ยอยู่ในเกม Ultimate Epic Battle Simulator 2 ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ หลังจากดู intro ไปเนี่ย ผมต้องบอกว่ายอดเขาแห่งนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีความลับอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ เอ้ย อะไรวะเนี่ย เจ้าเหล่า Heavy Knight มากมายหลายแสนตัวขนาดนี้ทำการบุกเขาแห่งนี้ครับคุณผู้ชม และผมต้องบอกว่า เขาแห่งนี้เนี่ยมีคนป้องกันเพียงแค่ เท่าไหร่นะ น่าจะ 331 คนกับอีกหนึ่งตัวเท่านั้น <laughs> โอ้โห คุณผู้ชมครับ แล้วดูครับ เฮ้ย แล้วตรงนี้เนี่ยมีกองทัพอะไรอีกเนี่ย เฮ้ย Heavy Knight หลักแสนตัวนี่ยังไม่พออีกเหรอ อะไรเนี่ยพวกเอง เฮ้ย ทหารเปอร์เซียก็มาเหรอ เอาละครับคุณผู้ชมครับ และนี่ครับ นี่เป็นศึกการแข่งขันระหว่าง ทหารเปอร์เซียกับเหล่า Heavy Knight ครับ ที่จะทำเฮ้ย พวกเองเนี่ยทำไมมันมามากมายขนาดนี้ จะบุกกันมาทั้งกองทัพเลยหรือไงโอ้โหแล้วดูยอดเขาครับคุณผู้ชมครับ เขาสูงแห่งนี้เนี่ยเฮ้ยเองปีนกันไปได้ยังไง มันต้องมีคนร่วงบ้างแหละเฮ้ยมันปีนกันเก่งจริงไงไอ้พวกนี้นี่ เอ้าเฮ้ย เฮ้ย <laughs> นี่ไงคนร่วง <laughs> โอ้ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าศึกในวันนี้เนี่ยเป็นศึกสงครามระหว่างชาวเปอร์เซียกับชาว Heavy Knight ครับคุณผู้ชมครับ ที่จะทำการแย่งชิงเคล็ดลับวิชาจากยอดเขาแห่งนี้ครับ แต่ว่าพวกเองเนี่ยจะสามารถเข้าไปแย่งชิงได้หรือไม่ มันเนี่ยจะต้องผ่านสปาร์ตัน 300 ก่อนนะเฮ้ย แล้วดูครับ ดูชาวเปอร์เซียคนนี้เฮ้ย เองจะติด speed ไปไหน <laughs> เองวิ่งเนี่ยเองกลัวตกเขาบ้างไหมเนี่ย โอ้โห เองรู้ไหมว่าข้างหน้าเนี่ยคือสปาร์ตัน 300 นะเฮ้ย ไม่ใช่ว่าใครถึงก่อนแล้วจะได้ก่อน เฮ้ย เองเคยกลัวบ้างไหมฮะ ไม่กลัวใช่ไหมงั้น มาเจอกับสปาร์ตันหน่อยเป็นไง ลุย อ้าว <laughs> เดี๋ยวนะ วิ่งมาตั้งนาน โดนแทงทีเดียวเนี่ยร่วงตกเขาไปเลยคุณผู้ชมครับ แล้วโอ้โห ชาวเปอร์เซียเนี่ยทำไมไม่มีความสมัครสามัคคีกันเลยครับ วิ่งมาทีละคนแบบนี้เนี่ยมันจะไปรอดได้ยังไงโอ้เดี๋ยวรู้สึกว่าชาวเปอร์เซียเนี่ยเขาจะติด speed มากกว่า Heavy Knight ครับ Heavy Knight เนี่ยรู้สึกว่าจะยังไม่มาครับดูฮะโอ้โห Heavy Knight เนี่ยมาทางด้านล่างครับอีกทางหนึ่งครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่า Heavy Knight เนี่ยชุดเกราะเขาเป็นชุดเกราะเหล็กครับคุณผู้ชมทำให้เขาเนี่ยโอ้โหกว่าจะขึ้นเขามาได้เนี่ยมันช้ากว่าชาวเปอร์เซียนั่นเอง และชาวเปอร์เซียตอนนี้ครับหิวครับหิวต้องการเคล็ดลับวิชาเฮ้ยไอ้พวกสปาร์ตัน300ก็อย่ามาขวางทางฉันนะเฟ้ยนี่ <laughs> คุณผู้ชมครับรู้สึกว่าชาวเปอร์เซียเนี่ยจะมั่นใจมากครับเพราะว่าเขาเนี่ยยกขบวนกันมาเป็นแสนตัวครับแล้วต้องมาสู้กับสปาร์ตันเพียง300เนี่ยเฮ้ยงานนี้เนี่ยใครจะอยู่ใครจะไปเอาละครับคุณผู้ชมครับชาวเปอร์เซียเนี่ยไม่สนใจครับนี่ฮะยังไงเนี่ย เคล็ดลับวิชาต้องตกไปอยู่กับชาวเปอร์เซียให้ได้ครั้งที่แล้วเนี่ยจากการประลองโนหนึ่งชาวเปอร์เซียเนี่ยได้ที่สุดท้ายเอาเฮ้ย Heavy Knight มันมาแต่เมื่อไหร่ฟะเอาละครับชาวเปอร์เซียเนี่ยจะสู้กับ Heavy Knight หรือไม่เฮ้ยอ้าว เฮ้ยพวกแกทำไมไม่สู้กันหรือว่าอย่าบอกนะว่าพวกแกสองทีมเนี่ยจะร่วมมือกันแล้วมาปราบปรามเจ้าเหล่าสปาร์ตัน300เฮ้ยมันจะขี้โกงเกินไปแล้วเราต้องบอกกับคุณผู้ชมครับว่าสปาร์ตันเราเนี่ยมีเพียง300คนเท่านั้นและด้านบนเนี่ยเรามีนักธนูอีกประมาณ30คนเฮ้ย330และแน่นอนครับบนยอดเขาเนี่ยมีบุคคลในตำนานอย่างชักนอริสที่เขาเนี่ยทำการปกป้องเคล็ดลับวิชาอยู่นั่นเองแล้วก็อาจจะมีเป็ดด้วยนะหนึ่งตัว <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยพวก Heavy Knight กับพวกชาวเปอร์เซียเนี่ยเรียกได้ว่าสู้กับสปาร์ตันเนี่ยจนร่วงตกเขาตายไปเลยครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่คือความโลภเป็นเหตุครับนี่ฮะต้องการเคล็ดลับวิชาใช่ไหมพวกแกนี่ร่วงตกเขาตายไปซะภูเขาแห่งนี้เนี่ยไม่มีใครกล้ามาแย้มหรอกเฟ้ย โอ้โหคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เนี่ยสปาร์ตันนี่เรียกได้ว่าดันลงมานะครับดันลงมาจากนี่ฮะตรงสามแยกแล้วครับ โอ้โหเรียกได้ว่าชาวเปอร์เซียเนี่ยโอ้โหกระเด็นเลยครับ ผมต้องบอกว่าสปาร์ตันที่เราเอามาวันนี้เนี่ยไม่ใช่สปาร์ตันธรรมดาเฮ้ยซูเปอร์สปาร์ตัน300ต่างหากนี่เป็นไง เอาละครับผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยโอ้โหการจราจรเนี่ยติดขัดอย่างมากครับนี่ฮะเราเนี่ยจะต้องให้เหล่าสปาร์ตันเนี่ยดันพวกมันให้ตกเขาตายให้หมดแล้วผมต้องบอกเขาว่าสปาร์ตันเราเนี่ยต่อให้เป็นซูเปอร์สปาร์ตันเนี่ยยังไงมันก็ตายเป็นเฮ้ยแล้วดูพวกเองบุกมาสิ เฮ้ยผู้ชมครับโอ้โห ดูชาว Heavy Knight ด้านล่างครับดำๆนั่นไม่ใช่เงาเขานะครับนั่นคือ โอ้โห Heavy Knight ล้วนๆครับผู้ชมครับยังไม่รวมกับชาวเปอร์เซียให้ตายเถอะมากันกี่แสนตัวก็ไม่รู้แล้วชาวสปาร์ตันเลยเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามายืนอยู่ตรงริมหน้าผาแล้วโอ้โหแล้วพวกเองไม่กลัวตกด้วยไงเนี่ยเฮ้ยหรือว่าพวกเองเนี่ยตั้งใจที่จะผลักศัตรูให้ร่วงเขาตายทั้งหมด ใช่แน่ๆเลยเพราะกว่าที่เองจะฟันให้ตายครบ200,000 300,000ตัวเนี่ยพวกเองคงจะตายก่อนเฮ้ยไอ้พวก Heavy Knight มันจะมาลวงนักธนูหรือไงนี่โดนสปาร์ตันเนี่ย ตบร่วงเขาไปเลยครับคุณผู้ชมครับสปาร์ตันเนี่ยจะต้องคุ้มกันนักธนูด้านบนอีก30ตัวด้วยนะครับอย่าลืมว่านักธนูเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการทำ damage เฮ้ยเอาละตอนนี้เนี่ย Heavy Knight โอ้โหเรียกได้ว่ากระจัดกระจายร่วงเขาตายกันเพียบเลยครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะ ชาวซูเปอร์สปาร์ตันของเราเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับเริ่มบาดเจ็บล้มตายแล้วครับผมต้องบอกว่าแม้เขาจะเป็นซูเปอร์สปาร์ตันครับแต่เขาเนี่ยก็มีเลือดที่จำกัดครับโอ้โหเจอคนเก่งๆอย่าง Heavy Knight เนี่ยเรียกได้ว่าศึกชิงโนหนึ่งครั้งที่แล้วเนี่ย Heavy Knight เนี่ยเขามีความเก่งกาจใกล้เคียงกับชาวสปาร์ตันนั่นเองเอาละตอนนี้เนี่ยเหล่า Heavy Knight เนี่ยไม่กลัวแล้วครับผู้ชมครับต่อให้เขาจะร่วงตกเขาตายกี่หมื่นกี่พันตัวเนี่ยเขาก็ไม่เกรงกลัวเพราะว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือเคล็ดลับวิชาที่อยู่บนภูเขานั่นเองเอาละพวกแกเนี่ยต้องการเคล็ดลับวิชาไปอัปเกรดใช่ไหมถ้าโลภมากขนาดนี้เนี่ยร่วงเขาตายไปซะนี่โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเหล่าชาว Heavy Knight เนี่ยสู้กับสปาร์ตันยังไม่ทันขาดใจตายดีเลยครับนี่ต้องมาร่วงตกเขาอย่างทรมานแล้วก็มาตายอยู่ด้านล่างถนนแห่งนี้โอ้โหคุณผู้ชมครับผมเนี่ยไม่อยากซูมนะครับเดี๋ยวคลิปเนี่ยจะติดเหลืองนะ <laughs> ดูครับดูจำนวนคนที่ตกเขามันนั่นสิเฮ้ยแต่จะว่าไปเนี่ยมีสปาร์ตันตกเขาบ้างไหมเนี่ย เอาละไม่เป็นไรไม่มีหรอกชาวสปาร์ตันแห่งนี้เนี่ยเขาเนี่ยอยู่กับภูเขาแห่งนี้มาหลายปีแล้วยังไงเนี่ยเขาไม่มีทางตกเขาเป็นแน่นอนเอาเฮ้ยเมื่อกี้นี้ ใช่ชาวสปาร์ตันไหมครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยมันใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> เห็นแวบๆเหมือนเป็นชาวสปาร์ตันร่วงเขาครับให้ตายเถอะเพิ่งชมไปแมปเอาแล้วครับผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยนี่ผมสั่งให้ชาวสปาร์ตันอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาทำการฆ่าล้างเจ้าพวกเหล่าเปอร์เซียเหล่านี้เนี่ยให้หมดไปพวกแกเนี่ยจะมาแย่งชิงเคล็ดลับวิชาใช่ไหมนี่เคล็ดลับวิชาเนี่ยมันอยู่ในชาวสปาร์ตันต่างหากเว้ยถ้าเกิดพวกแกเนี่ยมาแค่นี้ยังไม่สามารถจัดการเหล่าสปาร์ตันได้เนี่ยไม่มีทางได้เคล็ดลับวิชากลับไปหรอกเว้ยนี่ไอ้พวก Heavy Knight เอาละครับผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยชาวสปาร์ตันเนี่ยแตกเป็น2กลุ่มนะคุณผู้ชมครับด้านซ้ายมือเนี่ยเขาแยกมาทำการปกป้อง Heavy Knight ครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นเหล่านักธนูนี่เขาเนี่ยลงมาจากบนเขาแล้วทำการช่วยยิงเหล่า Heavy Knight ครับแต่ผมต้องบอกว่า Heavy Knight เนี่ยมันไม่ได้กระจอกนะเฮ้ย แค่ลูกธนูกระจอกกระจอกแบบนี้เนี่ยโอ้โหโดนหมวกเหล็กเนี่ยก็คงกระเด้งกลับแล้วผู้ชมครับเราเนี่ยอาจจะต้อง นี่ฮะพึ่งพลังจากเหล่าซูเปอร์สปาร์ตันนั่นเองเฮ้ยนั่นไงไปแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยชาวสปาร์ตันยังไม่ตายนะครับคุณผู้ชมครับแล้วร่วงเขามาแบบนี้เนี่ยโอ้โหเลือดอาบเลือดอาบแล้วก็เอื้อ ชาวสปาร์ตันเนี่ยที่อยู่กับเขามานานเนี่ยตกเขาตายไปทีละคนครับคุณผู้ชมครับแต่ไม่เป็นไรครับชาวสปาร์ตันเนี่ยสู้ขาดใจอยู่แล้วและตอนนี้เนี่ยเหลือเท่าไหร่เฮ้ยมุมกล้องเนี่ยมันบังคับยากจริงเฮ้ยเอาละ ผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยชาวสปาร์ตัน เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย Heavy Knight มันหลุดเฮ้ยฆ่ามันอย่าให้มันฆ่านักธนูเราดีดีมากนี่ไงละแทงโอ้โหเรียบร้อยครับ เองเนี่ยอย่าที่อาจมาบุกข้างหลังนะเฮ้ยเหล่าสปาร์ตันเนี่ยปกป้องภูเขาแห่งนี้เนี่ยมาหลายร้อยปีแล้วแล้วต้องบอกว่าไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่จะสามารถเดินขึ้นไปบนภูเขาแห่งนี้ได้พวกเองเนี่ยอย่าฝันเลยนี่ตกเขาไปซะไอ้เจ้าพวก Heavy Knight เอาละครับผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยสปาร์ตันของเราตอนนี้เฮ้ยจาก300เนี่ยมันเหลือเท่าไหร่วะเฮ้ย30หรือเปล่าเนี่ยนี่เฮ้ยพวกแกเนี่ยต้องสู้ขาดใจนะ ต้องบอกว่าเหล่าสปาร์ตันเนี่ยโอ้โห ยอมพีกายพีใจพีชีพครับคุณผู้ชมในการที่จะรักษาเคล็ดลับวิชาของภูเขาแห่งนี้เอาล่ะแปลว่าไอ้เจ้าเคล็ดลับวิชาเนี่ยมันต้องสำคัญมากๆแน่ๆเฮ้ยหรือว่าเจ้าเคล็ดลับวิชาเนี่ยมันจะเป็นเคล็ดลับความสำเร็จของเหล่าสปาร์ตันที่ทำให้เหล่าสปาร์ตันเนี่ยได้เป็นโนหนึ่งอ๋อก็ว่าทำไมไอ้เจ้าพวก Heavy Knight กับพวกชาวเปอร์เซียเนี่ยมันถึงอยากได้นักอยากได้หนาเอาละและตอนนี้เนี่ยความฝันของเหล่า Heavy Knight เนี่ยใกล้จะเป็นจริงแล้ว เจ้าสปาร์ตันเนี่ยนี่เป็นไงพวกแกต้องตายให้หมด อย่ามาขัดขวางการเป็นโนหนึ่งของชาว Heavy Knight นะเฮ้ยเหลือตัวเดียวเนี่ยคิดว่าเก๋าใช่ไหมนี่ลุมฟันแล้วไปเลย โอ้คนนี้โอ้โห นี่ถึกใช่ไหมสปาร์ตันมันโนหนึ่งใช่ไหมนี่ ลงไปนอนเฝ้ารากมะม่วงซะแล้วตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเหล่า Heavy Knight เนี่ยวิ่งเข้าแล้วครับวิ่งเข้านักธนูนักธนูบอกเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยเหล่าสปาร์ตันที่คอยคุ้มกันเรามันตายหมดได้ยังไงเฮ้ยนักธนูหนีไปเฮ้ย คุณผู้ชมครับและตรงนี้เนี่ยนักธนูเรียกได้ว่าโดนฟันฉับเดียวร่วงครับคุณผู้ชมเอาละครับแล้วตอนนี้สามแยกเปิดออกแล้วครับ ชาว Heavy Knight วิ่งไปไหนเอ้าเฮ้ยผิดทางทางนั้นมันทางลงเขาเฟ้ยนู่น เคล็ดลับวิชามันอยู่บนเขาเองจะไปไหนกันเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าพวกแกเนี่ย จะมาแทงข้างหลังเหล่าซูเปอร์สปาร์ตันของเราเฮ้ย ไอ้พวก Heavy Knight เองเนี่ยเป้าหมายของเองคือเคล็ดลับวิชาไม่ใช่หรือไงฟะเฮ้ยแล้วโอ้โห ผู้ชมครับแล้วตอนนี้เนี่ย Heavy Knight เนี่ยทำการวิ่งลงมาครับ วิ่งลงมาข้างหลังเหล่าซูเปอร์สปาร์ตันของเราเฮ้ยแบบนี้นี่มันไม่แฟร์เฮ้ยพวกแกเนี่ยโกรธแค้นกันมากใช่ไหมโกรธแค้นที่ไม่ได้โนหนึ่งใช่ไหมโอ้โหรู้สึกว่าตอนนี้ชาวสปาร์ตันเราจะแยกผู้ชมครับแล้วดูครับดูจำนวนด้านล่างโอ้โห อีกมากมายเป็นหมื่นหมื่นตัวคุณผู้ชมครับเอ้ยมีไหมข้างล่างไม่มีแล้วเอาละครับคุณผู้ชมครับเหลือสปาร์ตันประมาณกี่คนไม่รู้ครับแต่ว่าความหวังเนี่ยมันช่างริบหรี่เหลือเกินเฮ้ยพวกแกเล่นลุมทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้เนี่ยชาวสปาร์ตันเราจะอยู่ได้ยังไงเอาครับไม่เป็นไรในเมื่อพวกแกเนี่ยต้องการชาวสปาร์ตันใช่ไหมดีละชาวสปาร์ตันเนี่ยจะต้องพลีชีพเพื่อปกป้องเคล็ดลับวิชานั่นเองเอาละเฮ้ยทุกคนชาวสปาร์ตันร่วมมือร่วมใจกันฆ่าพวกศัตรูเหล่านี้ให้ออกไปจากดินแดนของเรา เอาละครับผู้ชมครับแล้วรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหเหล่าสปาร์ตันเราเนี่ยจะล่อยหลอลงไปมากแล้วครับแล้วตรงนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเชิงเขาที่มีพอมีพื้นที่ยืนครับนี่ฮะเหล่าชาวสปาร์ตันเราเนี่ยทำการกระจายตัวออกครับยืนกันห่างๆครับเพื่อที่จะออกไปจัดการพวกเหล่า Heavy Knight กับพวกชาวเปอร์เซียนี่ไงโอ้โหคุณผู้ชมครับผมต้องบอกว่าใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับชาวสปาร์ตันเนี่ยคลิปนี้เนี่ยอาจจะต้องปวดใจกันบ้างครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะชาวสปาร์ตันเราเนี่ยค่อยๆตายลงทีละตัวครับแล้วชาว Heavy Knight กับชาวไอ้เจ้าชาวเปอร์เซียเนี่ย จำนวนเนี่ยมีมากเท่าไหร่เรายังไม่รู้เลยหางแถวอยู่ตรงไหนเนี่ยก็ไม่เห็นเอาละครับผู้ชมยังไงดีครับคุณผู้ชมเนี่ยเชียร์ใครครับ เชียร์สปาร์ตันหรือว่าจะเชียร์เหล่า Heavy Knight หรือว่าชาวเปอร์เซียครับผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ว่าทีมไหนได้เคล็ดลับวิชาไปเนี่ยทีมนั้นเนี่ยจะต้องอัปเกรดกลายเป็นซุปเปอร์อย่างแน่นอนเอาละครับแล้วตรงนี้เนี่ยโอ้โหด้านบนคุณผู้ชมเฮ้ยนี่มันถนนนะ <laughs> โอ้โห คุณผู้ชมดูครับชาว Heavy Knight โอ้โหแล้ว ทำไมพวกเองไม่ขึ้นเขาไปล่ะเฮ้ยโอ้โหเรียกได้ว่าชาว Heavy Knight ทุกตัวเนี่ยโอ้โหร่วมแรงร่วมมือครับผู้ชมครับ มุ่งตรงมายังชาวสปาร์ตันของเราเฮ้ยพวกเองเนี่ยข้าเชื่อแล้วว่าพวกเองเนี่ยโกรธแค้นกันมาจากชาติปางก่อนนี่ตอนนี้เนี่ยชาว Heavy Knight เนี่ยบุกลังสปาร์ตันก็ว่าได้โอ้โหแล้วชาวซูเปอร์สปาร์ตันเลยเนี่ยจะต้านไหวได้ยังไงแล้วดูครับผู้ชม <laughs> มันเหลือกี่ตัวครับชาวสปาร์ตันเลยเนี่ยเหลือกี่ตัวตอนนี้เนี่ยโอ้โหกระจัดกระจายครับเท่าที่มองด้วยตาเปล่าเนี่ยเหลือประมาณ10ตัวเท่านั้นแล้วตอนนี้เอ้ยยังไงทุกคนสู้ขาดใจอย่ายอมแพ้เขานะอย่านะ เฮ้ยโอ้โหเคล็ดลับวิชาเนี่ยต้องพึ่งพวกแกปกป้องเฮ้ยเหลือกี่ตัว คุณผู้ชมครับชาวสปาร์ตันเลยเนี่ยติดครับ <laughs> ติดตรงแง่งเขาครับออกไปได้ครับโอ้โหแล้วโดนชาวเปอร์เซียลายล้อมเฮ้ยเหลือตัวสุดท้าย2ตัวตัวสุดท้ายว่าไงนี่ เฮ้ยไม่มีทางยอมแพ้เฟ้ยนี่เคล็ดลับวิชาข้าจะปกป้องนี่พวกแกเนี่ยจะต้องเจอกับซูเปอร์สปาร์ตันเป็นไงล่ะพวกแกเนี่ยรู้จักซูเปอร์สปาร์ตันน้อยเกินไปนี่ข้าเนี่ยจะแสดงให้ดูว่าซูเปอร์สปาร์ตันน่ะตายยากเฟ้ยเป็นไงล่ะถึงจะตายยากน่ะแต่ก็ตายเป็น <laughs> ตายเรียบร้อย <laughs> เอาละคุณผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยเราผู้พิทักษ์ภูเขาแห่งนี้ ได้ตายลงเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้ชาว Heavy Knight เฮ้ยพวกแกหลงทางใช่ไหมพวกแกเนี่ยเดินทางนั้นแหละถูกแล้วเดินลงไปเฮ้ยอย่าเบรกสิเดินลงไปสิเฮ้ยอย่านะอย่าทำอย่างนี้สิ่งที่ข้าจะคิดนั่นไงกว่าแล้ว <laughs> คุณผู้ชมครับ และตอนนี้เนี่ยเราชาว Heavy Knight เนี่ยผมก็ว่าทำไมเขาถึงไปร่วมมือกับชาวเปอร์เซียที่แท้เนี่ยเขาเอาหน้าแถวเนี่ยไปอุดชาวเปอร์เซียไม่ให้มาก่อนเขานั่นเองและตอนนี้เนี่ยหัวแถวของชาว Heavy Knight เนี่ยวิ่งขึ้นเขามาแล้วครับคุณผู้ชม เอาละครับและหลังจากนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมคอยจับตาติดตามให้ดีๆนะครับนี่ฮะเหล่าชาว Heavy Knight มากันเป็นหลักแสนตัวแบบนี้เนี่ยทำการบุกเข้าไปยังสำนักด้านบนคุณผู้ชมครับที่มีเพียงชายปริศนากับเป็ดของเขาครับ เรียกได้ว่าเหลือกันอยู่1คนกับอีก1ตัวครับให้ตายเถอะแล้วโอ้โหข้าศึกมากมายขนาดนี้เนี่ยหัวหน้าสำนักคนนี้จะรับมือไหวไหมดูโอ้โห เฮ้ยไอพวก Heavy Knight เอ็งจะรีบกันไปไหนเนี่ยเฮ้ยเคล็ดลับวิชาเนี่ยพวกแกต้องการจะได้ขนาดนั้นเชียวหรือไง เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วผมว่าตอนนี้เนี่ยหน้าแถวของชาว Heavy Knight เนี่ยใกล้จะถึงนี่ใกล้จะถึงบนภูเขาเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ยโอ้โหคุณผู้ชมครับผมว่างานนี้เนี่ยเละแน่นอนครับนี่ฮะ1คน1ตัวปะทะกับอีกกี่แสนตัวก็ไม่รู้ และตอนนี้ครับผมเนี่ยเห็นแต่ชาว Heavy Knight ครับยังไม่เห็นเหล่า ชาวเปอร์เซียเนี่ยวิ่งตามมาเลยครับแล้วตอนนี้ครับปลายแถวเนี่ยขึ้นมาถึงยอดเขาเป็นที่เรียบร้อยเอาละไอ้เจ้าหัวหน้าสำนักวิชาอยู่ไหนออกมาเจอกับเหล่า Heavy Knight หน่อย ผมต้องบอกว่า คนเดียวเนี่ยจะไปต่อกรอะไรกับหลายแสนตัวนี่ข้าเจอตัวแกแล้วแกเนี่ยตายซะ <laughs> เอาละครับผู้ชมครับเราต้องเรียกได้ว่าหัวหน้าสำนักฝึกวิชาแห่งนี้เนี่ยชื่อว่าซักนอริกนั่นเองครับผู้ชมครับโอ้ชื่อที่เรียกยากจริงไง โอเคก็ไม่เป็นไรครับงั้นเนี่ยเราจะขอเรียกพี่เขาว่าพี่ชักกันละกันโอเคครับพี่ชักนี่บอกเลยว่าพี่ชักเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเฟ้ยพวกแกเนี่ยต้องการใช่ไหมต้องการเคล็ดลับวิชาแน่จริงเนี่ยก็มาเอากับหัวหน้าสำนักวิชาสินี่เป็นไงนี่แหละคือพลังที่แท้จริงของเคล็ดลับวิชาต่างหากนี่พี่ชักเราเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าสะบัดมือสะบัดเท้าเพียงครั้งเดียวเนี่ยโอ้พวกแกก็ลอยตกเขากันไปแบบนี้เอาละครับผู้ชมครับพี่ชักนอริกเนี่ยบอกว่าพวกแกจะมาเท่าไหร่นะข้าไม่สนแต่ว่าเฮ้ยอย่าไปแตะต้องเจ้าเป็ดน้อยของข้าไม่แกอย่าไปทำลายเจ้าเป็ดน้อยนี่เจ้าเป็ดน้อยเนี่ยก็โจมตีเป็นไงนี่เรียกได้ว่าเป็ดน้อยของพี่ชักเราเนี่ยที่ทำการฝึกเคล็ดลับวิชาไปที่เรียบร้อยนี่รู้สึกว่าเหล่าเปอร์เซียจะมาด้านขวาคุณผู้ชมครับโอ้โหเฮ้ยอย่านะอย่าทำเหล่าเป็ดน้อยโอ้โหลุมฟันเป็ดน้อยกู เฮ้ยพี่ชักช่วยเป็ดน้อยด้วย แตก เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเหลือนี่ครับ one man standing ครับเหลือพี่ชักเราเพียงคนเดียว ตอนนี้เนี่ยด้านซ้ายเป็นเหล่า Heavy Knight ด้านขวาเนี่ยเป็นเหล่าเปอร์เซียนี่พวกแกเนี่ยมาเท่าไหร่ก็ร่วงตกเขาไปเลยแกบังอาจกล้าเป็ดใช่ไหมหน่อยเนี่ยอยากได้นักใช่ไหมเจ้าเคล็ดลับวิชาเนี่ยข้าเนี่ยไม่อยากจะใช้เฮ้ยข้าเนี่ยอยู่ในยุทธภพมันหลายพันปีแล้วไม่เคยเอาออกมาใช้เลยนี่สงสัยวันนี้เนี่ยพวกแกเนี่ยคงจะได้เห็นเคล็ดลับวิชาของแท้แน่นอนมา ดาหน้ากันเข้ามาเลยพวกแกใครบังอาจฆ่าเป็ดกูวะเฮ้ยนี่ เอาละครับคุณผู้ชมครับรู้สึกว่าตอนนี้นะพี่ชักเราเนี่ยโมโหสุดขีดเลยครับและเขาเนี่ยจะปลดปล่อยพลังที่แท้จริงมาหรือไม่ <laughs> โอ้โหดูศพคุณผู้ชมครับศพเนี่ยร่วงลงไปบนภูเขาด้านล่างนี่ครับตกมาบนถนนที่เหล่า Heavy Knight เนี่ยกำลังวิ่งขึ้นมาโอ้แล้วเหลืออีกกี่ตัวครับเนี่ยแล้วพี่ชักเราเนี่ยจะสามารถจัดการหมดหรือไม่ดู ศพเนี่ยกระจุยกระจายครับโอ้โหเรียกได้ว่าหัวหน้าสำนักวิชาคนนี้เนี่ยเป็นบอสตัวใหม่ของเรานั่นเองโอ้โหบอสเราเนี่ยมีใครบ้างนะมีคีโอพัตตาใช่ไหมแล้วก็พี่จอห์นวิกนั่นเองเอาละครับและตอนนี้เนี่ยบอสเราเนี่ยค่อยๆออกมาทีละตัวเฮ้ยแล้วด้านขวาเนี่ยเฮ้ยโอ้โหพวกชาวเปอร์เซียโอ้โห Heavy Knight เนี่ยมันบุกมาไม่เลิกเลยเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะหมดวะเนี่ยพี่ชักเราเนี่ยเริ่มโมโหแล้วนะถามว่าใครฆ่าเป็ดกูเนี่ยมีใครจะตอบไหมว่าใครเป็นคนฆ่าอย่าให้ข้าเนี่ยต้องเอาเคล็ดลับวิชาออกมาแสดงให้พวกแกดูนะเฮ้ยนี่ เอาละคุณผู้ชมครับพี่ชักเราเนี่ยผมว่าใกล้แล้วครับใกล้ถึงขีดจำกัดแล้วครับจะหมดความอดทนกับไอ้พวกทหารเหล่านี้แล้วนะพวกแกเนี่ยอยากได้นักใช่ไหมเคล็ดลับวิชาเนี่ยได้ถ้าแกอยากได้แล้วก็ดูนะแต่ก่อนดูเนี่ยอ่านปากนัชชาใครฆ่าเป็ดกู